อ่ะก็สวัสดีครับผมมามาด่านต่อไปเลยนะครับผมตอนนี้สมาชิกในทีมก็เหลืออยู่สามคนมีรวมเราด้วยนะจากสองจัดครบทีมสี่คนโอมันเล่นสนุกดีจังเลยอะ่ะดีไม่ดีทีมอาจจะเล่นไปยันจบพาร์ทเลยก็ได้นะแม่งบอกบอกตรงเลยว่าตายยังดีนะตายแล้วแม่งเกิดใหม่อะ่ะมีเกิดใหม่ด้วย มาหลังจากที่เราทิ้ออกจากเรือไม่ดูลุนะครับผมเด็ดลุยอย่างเดียวไปกับเพื่อนฝูงเพื่อนไปไหนลบไปด้วยปืนเที้ยนี่อีกแล้วแน่นแม่งน่าจะแบบคึงท่าเริ่มต้นอ่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคเราต้องไปใช่เราแวะเข้ามาดูของในบ้านไปเลยทางนี้ทางนี้ทางนี้ของบีแม็กกี้ต่างเไอ่ของเราฟะ 一引。嗯嗯嗯 เอนกูไปไหนเนี่ยรอเพื่อนก่อนเลยรอเพื่อนก่อนเพื่นอนนี้ดีวะใช้ได้ทุกคน โอ้มีบินโดนบินโดนไปไปไปด้านไหนด้านไหนขึ้นบนขึ้นบนบันไดบันไดเฮียไม่ได้เล่นนานจำไม่ได้จิ้มหายจริงจโอ้เหเสีย <laughs> เดี๋เกิดไปอุยมุยระเบิดเพียบเลยวะ่ะ l t <'s> มีแต่ฝุ่นองวะ o r l a i n t h s t Shit

พยาบาลกูทิบหายจริงลีนาเนี่ยกูโอ้ยาากูก็หวังว่าเพื่อนกูจะช่วยกูได้นะไปรอรอรอเพื่อนวิ่งรอดอย่างเดียวแหละไม่นะไม่นะเพื่อนกูไม่นะ <c oughs> กลายเป็นต๊อบปี้ก่อนนับแรกแล้วก็คูดาวนิดชมพูปิดร้อยเดือนจัดหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีต้องให้เพื่อนเอาตัวรอดให้ได้อ่าไอ้นี้กลับมาเกิดไอนี้กลับมาเกิดโอเคเื่อนเยอะโหนจัด สาเจอพยบาบาลถ้าเราไม่ได้ปืนกลดีเล่นยากเว่ะปืนดีวนดวพวกนี้เอควาเป็นคนยิแต่ปืนลูกซอง 先去关，先去关，先去关，先去关那个红的，<Please. S 1> 哇，全都倒了，厉害，你去关，你去关。 สวยเี้ยสตายกันหมดโอเคเชื่อไหมตายกันจริงวะไหนต่อไหนต่อต Ừ, ý của ý là, <laughs> thì là <laughs> đi Ɨ Boyırd, จะตายคนณบ่อยเลยอ่ะยังไม่หมดอีกเออแต่กูสเคราะห์นให้แล้วนี่ก็ตายไปเลยอ้วนนี่โอเคล็อกเกินล็อกเกินสามสิบฟีรอบนี้ตายสองรอบเลย Follow us, Captain. The civilians are here. They're armed. Alright, listen up. We're evacuating the wounded via chopper. We've got multiple swarms inbound and we're stretched to a breaking point. I need every able gun defending the hospital until everyone's out. Got it. Damn. We're not equipped for this. Okay. Shit, this <laughs> place is <laughs> huge. Kinda wish we were with Dan right now. He can't be having this much fun. ไอ้ปืนเชี่ยนี่อีกอะปืนลูกซองดีกว่ามีระเบิดลูกสิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือปืนโโปืนกลสั้นก็ยังดีค่าเริ่มต้นมันไม่ค่อยดีเลยวะ่ะต,ต้องปกป้องไอง้ตัวพวกนี้ด้วย

จริงน่าเก็บระเบิดได้สักสองสามลูกกำลังดีปืนสั้นเหรอโอ้โหปืนก๊อกปืนก๊อก โดดกันมาเป็นว่าเล่นเออดีมากดีกมากเพื่อนไปไปอยู่ใกล้ๆเพื่อนไป ตัวไหนรอดมาก็ตัดเลยตัวไหนรอดก็ตัด ยิงเสียนทถไหนวะหากล่องกระสุนอองกระสุนยูนีนี่นี่นี่ท้าล่างเหรอ

ดินบนเดินบนนอ๊นอู้วง่ายตกสนามนี่แหละขี้่้้้้้้้นนน้้นนน้้นนน้้้้้้้้้้้้้้้้้้้้ กระสุนเติมกระสุนยุ่งยากเยอะจริง

ตายเหีย้ยอ้าวคนเข้ามาเล่นสี่คนเลยว่ะโอ้โหมันเยอะเกินว่ะใกลตายแล้วแม่งไม่มีเวลามาหิ้วเพื่อนจริงอ่ะตัวระเบิดก็ว่าโอ้ยไม่ก็ ตาย60สวิกูดาหวังว่าเพื่อนไม่จะพาทางกับเ่าไปไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนจะลวยาวแม่งอยู่ยิงอยู่ิงไม่ได้เว้ยตัวยิงแบบวิ่งไปวิ่งมาเรื่อยเโอเค อ้าวผ่านเฉยผ่านกอนตายโอ้โหดูเดือดแม้กระทั่งเราตายแต่ก็ยังมีประโยชน์ก็ Let them have New York He just just พัดตรงเข้า So what's next Run อ่าอ,อย่าลืมกดติดตามไ,มได้วยนะครับ อ๋อมีคนเข้ามามากกว่าบอทเว้ยอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม